สำหรับใครที่เข้ามาขอฝากช่วยกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Best Bestsiness กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบสจะมาบอกวิธีการให้เงินหาเงินให้เรา ให้เงินต่อยอดเงินให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปลงแรง แล้วก็ไม่ต้องไปลงทุนด้วยนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลักๆของวิธีการหาเงินนะคะ มีทั้งหมดสองแบบ นั่นก็คือเงินที่มาจากแรงงานของเรา หรือว่าแบบว่าความสามารถของเรา คือเราต้องออกแรงใช้เวลาใช้สมองอะไรเพื่อหาเงินนั้น กับเงินอีกส่วนหนึ่งนะคะ คือเงินที่เราไม่ต้องลงแรง แต่มันเป็นรายได้กลับขึ้นมาหาเรานะคะ ซึ่งในส่วนที่สองเนี่ยค่ะ อยากจะแนะนำหลายๆคนว่า พอถึงจุดของช่วงอายุช่วงหนึ่งอะค่ะ ที่ ทุกคนก็คือพอ เริ่มมีอายุมากขึ้นนะคะ เราไม่มีแรงไปนั่งแบบอดหลับอดนอนทำงานได้อะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหมดไฟในการทำงานหรือหมดแรงในการทำงานนะคะ เราต้องวางแผนที่จะทำยังไงก็ได้ให้เงินทำงานให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปออกแรง แต่เราอะได้สิ่งตอบแทนกลับมาเหมือนกันนะคะ เพราะ เพราะว่าเอาจริงๆอะค่ะ จะมานั่งแบบสมมุติเราอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วอะ ยังไงเราก็ทำงานได้ไม่เก่งหรือว่าไม่ได้มากเท่ากับตอนเราอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะวางแผนในการหาเงินหารายได้ของเราไว้หลายๆรูปแบบนะคะ โดยวันนี้ค่ะ เบสจะมาแนะนำ ห้า วิธีนะคะ ที่เราอะค่ะ ให้เงินทำงานให้เรา หรือว่าให้เงินของเราเนี่ยต่อยอดให้มันสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องลงทุนด้วยนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ ก็คือการนำเงินที่ได้อะค่ะ หรือว่าเงินเก็บอะค่ะ ไปฝากใน บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ ซึ่งการนำไปเก็บในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อะค่ะ ก็คือการที่เราเอาเงินเข้าธนาคารปกตินั่นแหละ สิ่งที่ได้ก็คืออะไรคะ สิ่งที่ได้นั่นก็คือดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยแล้วก็ ความมั่นคงเนาะ คือเงินไม่หายไปไหนนอกจากเราจะ ถอนออกมาใช้เองนะคะ เพราะฉะนั้นอะเราควรจะตั้งแล้วว่าเงินก้อนนี้คือก้อนที่เก็บเพื่อใช้ยามแก่ หรือว่าเก็บเพื่อเอออนาคตจะมีลูกอย่างเงี้ยค่ะ เงินก้อนนี้คือต้องห้ามใจตัวเองหรือว่าอย่าใช้ แล้วก็เอาไปฝากนะคะ อันแรกของที่เบนแนะนำคือเงินฝากออมทรัพย์ใช่ไหมคะ ต่อไปอันที่สองก็คือการนำเงินนะคะไปฝากใน บัญชีเงินฝากประจำ การนำเงินไปฝากในบัญชีเงินฝากประจำนะคะ โดยข้อดีของบัญชีเงินฝากประจำอะค่ะ คือเขาจะมีกำหนดมาตามแบบที่เราสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากประจำสามเดือน หกเดือน หนึ่งปี สองปีอะค่ะ ซึ่งข้อดีมันคือได้ดอกเบี้ยมากกว่าพวกเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดานะคะ แล้วก็ความมั่นคงเบสว่ายังไงอะก็คือมั่นคงแหละเนาะ พวกเงินฝากกับธนาคารนะคะ อ่า ดอกเบี้ยได้มากกว่าเงินฝากออมทรัพย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ เราลองดูว่าจัดสรรเงินเก็บของเรา แล้วก็เอาไป ให้เงินเขาต่อยอดให้เราเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ ต่อไปอันที่สามนะคะ นั่นก็คือการเอาเงินก้อนเนี้ยค่ะ เงินก้อนที่เราจะเก็บอะไปซื้อสลากออมสิน ซึ่งสลากออมสินนะคะ มันเหมือนกับเราเล่นหวยออนไลน์ <laughs> ก็คือแต่เป็นหวยที่ถูกกฎหมาย ก็คือเป็นเหมือนแบบเราจะซื้อเป็นสลาก ด้วยเงินเท่าไหร่ เงินเท่านี้ค่ะ แล้วจะได้เป็นแบบว่าได้ตัวเลขมากี่เลข แล้วถ้างวดไหนดีโชคดีก็ได้เยอะไปถูกเยอะก็ได้เยอะ แต่ถ้าไม่ได้ถูกหรือว่าถูกน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้น้อย แล้วก็ยังมีได้ดอกเบี้ยอีก อันเนี้ยค่ะ ยังไงก็คือมีแต่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอาจจะฝากเป็นแบบว่าสลากออมสิน สามปี สมมุติซื้อซื้อแบบ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าที่เอามาแนะนำของวันนี้ค่ะ คือเงินที่เราตั้งใจจะเก็บเงินนิ่งๆอยู่แล้ว ไม่ได้แบบว่าเอาไปแบบ หมุนเวียนตลอดนะคะ อันนี้คือควรเอาเงินก้อนที่ว่านิ่งแล้วอะ แล้วเราเอาเงินก้อนนั้นมาต่อยอดหาเงินให้เรา คล้ายๆกับว่า เงินก้อนนี้ค่ะ ถ้าเรา ไม่เอาไปลงทุน ก็คือเอามาเป็นเก็บ แต่เก็บในรูปแบบอะไรบ้าง มันก็มีเงินปันผลที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปอย่างที่สี่ก็คือการนำเงินก้อนนี้ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล คือพันธบัตรรัฐบาลนะคะ สิ่งที่ได้เลยคือความมั่นคง แล้วก็ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยปีละสองครั้งนะคะ คือแล้วถ้าสมมุติว่าใครซื้อหลายๆฉบับอะค่ะ บางทีในช่วง เหลื่อมเวลาของพันธบัตรฉบับนี้กับฉบับนี้ดอกเบี้ยทุกทีแบบจะหกเดือนครั้งใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าเราได้สามเดือนครั้ง เพราะว่าสาม สามเดือนครบรอบเราได้จากฉบับนี้อีกสามเดือนเราได้จากฉบับนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นว่าสมมุติเราซื้อสองฉบับกลายเป็นว่าปีนึงเราได้ดอกเบี้ยสี่รอบเลยอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบยอดมีเงินเก็บเยอะๆอะค่ะ ก็เอาไปลงก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปสิ่งที่ห้า เทคนิคที่ห้านั่นก็คือการนำเงินไปฝากไว้กับสหกรณ์นะคะ สำหรับที่ทำงานใครที่มีสหกรณ์ของที่ทำงานนะคะ ข้อดีของสหกรณ์เลยก็คือดอกเบี้ยสูง ดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารทั่วไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ เขาจะได้เงินปันผลด้วย เออ อันเนี้ยที่รู้สึกว่าคุ้มขึ้นมามากก็คือเรื่องเงินปันผลเนี่ยแหละ แล้วก็หลายๆที่อะค่ะ เงินสหกรณ์อะเขาจะดึงหักเงินจากบัญชีเงินเดือนเราไปเลยว่า เออ หักมาเดือนละพัน เดือนละสองพัน อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เบนรู้สึกว่ามันดีคือว่ามันเหมือนบังคับเราให้ต้องเก็บเงิน เดือนละพันสองพันไปเลย โดยเขาแบบหักไปเลย เราไม่ต้องมานั่งแบบว่าแบ่งมาเพราะว่าบางทีค่ะ เราเห็นอะแล้วเราใช้หมดไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้มาเหลือพอสำหรับการอดออมในทุกๆเดือน แต่เนี้ยคือเขาหักบัญชีเงินเดือนไปเลยทุกเดือน มันก็เหมือนเป็นการแบบ บังคับการฝากเงินให้เราไปเหมือนกันนะคะ อันนี้เบนรู้สึกว่าสหกรณ์อะที่ชอบเลยก็คือเรื่องนี้แหละมันก็ฝึกนิสัยให้เราแบบว่าไม่ต้องมานั่งเจียดเงินมาเพื่อฝากหรือบางเดือนช้อปปิ้งเพลินไม่มีเงินฝากอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เขาบังคับเราเลยว่าจะต้องหักจากเงินเดือนมาส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้เรื่องปันผลด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น ห้า เทคนิคดีๆนะคะ ในการให้เงินทำงานให้เรานะคะ จริงๆแนะนำให้ทุกๆคนอ่ะ บางคนอาจจะมีแนวทางมากกว่า ห้า อย่างนี้นะคะ แต่คอนเซปต์อ่ะโดยรวมอ่ะก็คืออยากจะให้ทุกคนอ่ะลองหาวิธีให้เงินเขาทำงานให้เรา โดยที่คือบางคนนะคะอาจจะเลือกที่จะไปลงทุนนู่นนี่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ในเมื่อการลงทุนมีความเสี่ยง ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงของมัน แต่เบสแนะนำว่าก็ควรจะมีก้อนหนึ่งที่ก้อนนิ่งๆที่เอามาลงทุนกับ แหล่งที่มีความเสี่ยงน้อยบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าพอมันกระจายอะค่ะ อย่างน้อยสมมุติก้อนที่เอาไปเสี่ยงมากอะก็มีโอกาสได้มากมาเหมือนกันใช่ไหม แต่ก้อนที่เสี่ยงน้อยยังไงก้อนนี้ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอะแบ่งลงทุนให้เหมาะสม แล้วก็พยายามหาวิธีการให้เงินทำงานให้เราให้เงินต่อยอดรายได้ให้เรานะคะ แล้วบั้นปลายชีวิตเราจะได้ไม่ต้องมาลำบาก แล้วก็แบบต้องมานั่งทำงานหนักมากอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ช่อง Bestsiness ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอฝากช่วยกดติดตามกันด้วยนะคะ
ไม่อยากพลาดทริคหรือความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ